สวัสดีค่ะ รีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ oppo A เจ็ดหก นะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่าของ oppo A เจ็ดหก นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมติดๆดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปมันจะหลวมนะคะ มันจะไม่เข้านะคะ นี่นะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวชาร์จตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ บริเวณนี้นะคะ นี่ ส่วนอันนี้เป็นตัวชาร์จเก่านะคะ ตัวที่มันเสียนะคะ ตัวชาร์จเก่านะคะ มันหลวม มันต้องขยับขยับนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ ตอนแรกที่มาเนี่ยชาร์จไม่เข้าเลยนะคะ เพราะว่าตัวชาร์จมันหลวมนะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ลองชาร์จดูนะคะ นี่หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จใหม่ไปก็จะสามารถชาร์จเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชาร์จเข้านะคะ ชาร์จไฟเข้า สองจุดศูนย์ นะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ชาร์จอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ชาร์จเข้านะคะ ไม่ต้องขยับหรือว่าบิดบิดมันก็สามารถชาร์จเข้าแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนตูดชาร์จของ oppo A เจ็ดหก นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนตูดชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ